อืมสามไม้น้องเขาเจ้าลงมาอะไรเบิ้งผู้ใดสินบเป็นคนแรกสบายดี
สบายดี
เออ นี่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  <laughs> หัวเจ้าคือยุงแท้มื้อนี้ไปไล่ยุงบ่ไม่จ้าเตอโดยจ้าเตอ
เข้ามาพี่เขามาห่มพี่
มาพี่มาพี่พาน้องมาโฮมพี่
เข้ามาพี่เอาแล้วเลยเหยียบไข่ได้เสียวเข้ามาพี่มันแดดนะเข้ามาพี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนมื้อนี้กับ Billy พี่น้องมื้อนี้สิพากันเอาเครื่องไปให้อ่าอ่าน้องอันนั้นเนาะเอามาให้เราก่อนเนาะพี่น้องสบายดี
สบายดีเพิ่งอาโกยเพิ่งอาโกย
เออชื่อจังไรก่อนเจ้าฮะ เออเพิ่งอาโก้ยเออเดี๋ยวเป็น
ตลกลาว
ตลกเล่าว
เออ
ปะเฮาซอยกัน
มาซอยเสียวมื้อนี้หั่น
ซอยกัน
มือสุดท้ายได้มื้อนี้คอยสิมื้อแหละได้เด้อพี่น้อง
สิเมื่อบ้าน
เออสิมื้อบ้านแหละ
เมื่อเจ้าก็มาอีกบ่แม่นบ่
เออมาตอนให้เดือนให้ไปไล่ผู้แล
เออมาตอนนี้เทือนวิไลปะ
คอยสิเมื่อยามพ่อยามแม่คอยพ่อแม่คอยอยู่สองคน
สิพาเพิ่นไปยามพ่อยามแม่พี่น้องเพิ่นมาลายมือแล้วอาก้อยนะไปไปเมื่อนี้แหละหลังจากถ่ายคลิปน้องวิไลเขาก็ตีกลับลงไปบ้านอาก้อยอ่าตอนนี้เขาซื้อไข่เนาะกับอ่ามีกับแนวกินมาให้น้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาให้กินก่อนระหว่างที่สิเฮ็ดเฮือนเพราะว่าระหว่างนี้ก็คือได้ข่าวดีแล้วสิได้เฮ็ดเฮือนแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือ Billy ยังสั่งใหม่อยู่เนาะสั่งใหม่ก็เจ้าก็เจ้าเฮ็ดใหม่ให้อยู่ใหม่เฮือนเนาะเฮ็ดใหม่แล้วพุ่นแหละพอดีอาก้อยขึ้นมาก็พอดีสิพากันมาเฮ็ดเฮือนเพิ่นเลยน้องอยู่เฮือนเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งอยู่เฮือนเพิ่นสามไม้น้องเขาเจ้าลงมาอะไรเบิ่งผู้ใดสินบเป็นคนแรกสบายดี
สบายดี
เออนี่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  <laughs> หัวเจ้าคือยุงแท้มื้อนี้ไปไล่ยุงบ่ไม่จ้าเตอโดยจ้าเตอ
เข้ามาพี่เขามาห่มพี่
มาพี่มาพี่พาน้องมาโฮมพี่
เข้ามาพี่เอาแล้วเลยเหยียบไข่ได้เสียวเข้ามาพี่มันแดดนะเข้ามาพี่ใช่แม่เจ้าดิแม่เจ้าดิ
เออ แม่ไปใช้แม่
แม่ได้สะ
แม่จะดิเออ
แม่ไปหาน้ำมันบ่แม่ไปหาเจ้าดอกบ่
แม่ไปหาจิโร่
เออนี่ได้หากะเห็นหมอนี่เสี่ยวกูหากะเห็นผู้นี่
ใช่พวกนี้นะ
อืม
เออผู้อ้ายเนี่ยบ่ค่อยอยู่เฮือน
ผู้อายพกบ่ผู้อายมักไปเล่นมีผู้สาวแล้วบ่จัก
อันนี้เขาซื้อมาให้น้อยหนึ่งก้อนชื่อแต่ว่าเฮ็ดหอกเฮ็ดเฮือนเดี๋ยวเช้ามาให้เพื่อนอีกตัวหนึ่งแต่ว่าระหว่างนี้ก็มาให้ก้อนชื่อพี่น้องเอ้ยนั่นเป็นอะไรอ่ะฮะเป็นอะไรเราอ่ะ
เป็นเป็นไอ I love you เฮ็ดดู I love you ใส่ เอฟ ซี เบิ่งนี่นี่เฮ็ดชูไปทางหน้าชูทางหน้าจุ๊บจุ๊บว่าสิปลายุ่งกินบ่นี่ฮะบ่
นี่
แม่น
เออ
เด้เอามุงมาให้เด้เด้นี่เอามุงใหญ่มาให้นะ
น่ะงาบ เจ้าหัวแซ่บบ่อร่อยไหม
เออขอบใจ ฮะขอบใจบ่บ่แม่นเนาะ
อ่ะเอาก็เขากำลังสิขอบใจอันนี้ไอ้ Billy เห็นที่ดื้ออันนี้เนาะ
กินแล้วข้าวนะ บ่ กินข้าวกับหยัง วิไลกินกับหยังเนี่ยจะจะกระเป๋าโดน
เราไปจากำเราไปไร
จะ อะไร
จานแว่นเราไปไร ฮะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
สกัดเออเพิ่งกิน
แม่ไปซื้อปลาดุกให้บ่
ปลาดุก
จะต้องแพงเลย ตามไอ้หนองอยู่
กินได้ไหมครับ
แม่ป้าให้อยู่เฮือนแม่ป้าให้อยู่เฮือนแบบแบบว่า
กินเลย
อยู่เฮือนซื่อๆนะแม่ป้าแล้วแม่ไปขุดจิโร่ จักแม่เพิ่นไปขุดจิโร่อยู่ไส
จักโมงแม่จะสิมา จักโมง
แม่จะไปดนแล้วบ่
จักโมงแม่จะมา
บ่ฮู้ว่าเขาสิมาจากโมงน่ะ
บ่ฮู้บ่
เขาไปหลายคนบ่
หลายคนอยู่
โอ้เขาจะไปเป็นแก๊งแสดงว่าดนแล้วจังมา
ไปนำแม่เสี่ยวเจ้านั่นแหละ
อืมหลายคนก็จะไป
<laughs> ไปแต่เช้านี่ จังว่าเขาสิมาจากโมงน่ะ
ไปหลายคนเนาะ
เอ
เออ
อ
ไปเอาเครื่องขึ้นไปไว้เครื่องเฮือนให้น้องไป
แซ่บบ่ อร่อยไหม
เสี่ยวถือไข่ถือนี่ขึ้นไปไว้เครื่องเฮือนให้น้องไป
อร่อยไหมจ๊ะ
อ่ะผู้อ่านนี่ถือนี่
ป้าจอนเน็กเน็ก
มุ่งนี่
ไอ้คอคือเทือนเด้อ
ขึ้นรถไป
เด้อ
อ่ะพวกนี้มาถือเอานมนี่ไว้ไล่ถือถือถือตัวนี้อ่ะนี่
ไอ้เจ้าไข่คนเด้อ
เอออันนี้ถือได้ป่ะเจ้าผู้ใหญ่อ่ะถือได้อยู่ดอก เออถือให้อายด้วยค่ะ เอาขึ้นไป เออไปขึ้นทางเฮือน
เบิ่งเบิ่ง
ไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว Billy สิพาขึ้นทางเฮือนเพิ่นเนาะเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเว้ากับเพิ่นอยู่ทางเฮือนดีกว่า
จะไปเล่นบ่
ยุงกัดบ่นี่ฮะ ไม่ไร ยุงบ่จ้าไหมเนี่ย เออ เอาคือบ่กินหอยนะ
อยู่ จุเพิ่นอยู่สามคนเนาะแม่เพิ่นไปหาหน่อไม้
แกะกินโลด เบิ่งสิแกะให้ แกะเป็นอยู่บ่
ไปกับหมู่เนาะไปเป็นแก๊งนั่นแหละ
นี่ไงสิ นี่สิ
เอาว่าอีกด้นแหละเอาสิมาส่งไข่แล้วพ่อก็สิตีกลับเนาะ
แล้วก็ดึงตัวนี้ แทงลง
นี่แหละ คือเห็นนั่นแหละ
ท้องแตกเลยไปไล่มันนี่เบิ่ง
เอา
โอ้ยมันกินผมยุงฮะก็อาบน้ำแล้ว
ลืมเอาขนมอยู่ในรถทำมา
ฮะก็อาบน้ำแล้วขนมตัวได้
ยังอยู่
เมื่อวานนี่ฮะเออ
ขนมคอยเอาไปแจกอะยังอยู่คอยคอยว่าเสียมาให้วิไลแต่ว่าเด็กๆหลายผลก็ยา
ยังอยู่ แม่เราบ่อยู่มื้อนี้ฮะไปขุดกิโล
แม่บ่อยู่
อืม
คอยก็สิบ่อยู่แล้วนี่คอยก็สิได้กลับแหละเนาะมาหลายมื้อแล้วก็ไปลี
เออก็เมื่อเมื่อแล้วก็สองสามมื้อขึ้นมาอีก
เออ สองสามมื้อก็เออพู้นละสองสามมื้อพู้นละพอโทรมาเนาะอยู่ซ้าย
เขากินหอดบ่
อืม
เออกินหอดเถาก้อย
คิดฮอด เออคอยก็ลูกหลาลูกสาวเดียวคอยก็เนาะพ่อแม่ก็อีกอันนั้นแหละคิดฮอดแล้วเนาะมีคอยอยู่เฮือนผัดบ่เหงาเด้อเด้อ
ลูกหลาลูกชายหลาได้นี่
คอยเว้าเว้านั่นเว้านี่
เด้อผมนี่อันอันนั้นมุ้งไหม้เด้อบอกแม่เด้อ ตอนนั้น Billy เอามุ้งมาให้เรามุ้งดังบักใหญ่นี่ให้เขาเจ้ากลางเพราะว่าเขาเบิ่งบ่มีมุ้งอะมุ้งมันขาดยุงนำเพิ่นจนนา
ยุ่งสินำขึ้นในหูปองนี่นะนี่นะ
หน้าลายเบิดนะยุงกัดนะ เดี๋ยวเพราะว่าเฮาสิซื้ออ่ะสิซื้อสาดซื้อเสื้อซื้อที่นอนให้ใหม่เบิดเลยและเฮ็ดเฮือนให้ใหม่เบิดเลยพี่น้องเนาะเฮ็ดน้องวิไลเพราะว่ามีผู้ใจบุญซอยเข้ามาขอบใจหลายๆเด้อผู้ใจบุญที่ซอยมาเฮาสิเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นพี่น้องวิไลมาพี่นั่งพี่จะเป็นลูกข่อยเด้อเป็นลูกข่อยเด้อ
เมื่อบ่เมื่ออยู่นำเมื่อบ่
นั่ง อ้าเบิ่งยุงกัดน้องจนเลือดออกเนาะ
เมื่อบ่
วิไลขอบใจเพิ่นดูนี่นี่วิไลขอบใจเพิ่นดูหั่น นบพ่อนี่
นพ่อ
เอ
ขอบใจเด้อว่าสิ
อ ขอบใจใจเพิ่นว่าใจ ฮ้อนฮ้อนแม่เพิ่นก็จัก
ป้าหอนอะไร
จักแม่จักโมงแม่สิมาฮะ
ป้าเราคือสิบ่มาดอกเราไปไปใช่ฮัมไปผู้ผู้ไปหาหน่อไม้ฮะแหละ
อืมไปขุดจิรอ
อาหารหลักคือคอยว่าแหละอาหารหลักกระเจ้าก็คือหน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้มันเกิดขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ
เออนี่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 
ว่าจะได้อะยา
สิบห้าเบิ่งโคก
โคกนี่แท้โคก นี่
โคกอ๋อ
เออซื้อโคกมาอีกนี่เด้อไปดิ
เออซื้อให้ไหมโคกสากยังก็ซื้อให้แหละมานอกมาหนึ่งยังเครื่องอยู่ครัวกิน
เออ สากนี่ก็สิเบิ้งเออหมายยังไงคือพื้นนี่นะ
เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดจากธรรมศาสตร์เลยเลยเออตามมึงดูหาคืออยู่ปะ
เอาหมกเพชรมาสิเขามาให้เด้เขามาให้ตั้มมันสากเป่าเอาหมกเพชรมา
หมักพริกนี่อยู่นี่ฮะ
หน้าเสียวเอาหมกเพชรนะจับมาฮะ
มาเฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่เฮือนเขาเจ้าแล้วบัดนี้เอ้า
พวกเจ้าจะได้รู้ว่าคอยเด็ดและเผ็ดมาก
อันนี้อันนี้ช่องข่อยได้ตัวนี้
<laughs> ผมเป็นอย่างดอกคอยอย่าถือสาคอยได้คอยตลกลาวเนาะสิไปถือสาบ่ได้ถือกระเพมา
เออ ถือกระเพ
<laughs> อย่าถือสา
เอออย่าถือซ่า
อืม
เบิ่งฮะเดี๋ยว Billy สิถามหน่องก่อนพี่น้องเบิ่งเท่าเพิ่งเพิ่นอันนี้ให้เท่าเพิ่งเพิ่นตำก่อน
ตำแล้วตำแล้วอร่อยไหมคะ
ยังบ่เบิดอยู่ว่าดูดปองหนึ่งฮะ
วิไลพูดไทยหน่อยสิคะอร่อยไหมคะโอ้อร่อยมากเลย I love you I love you
อะไร วิไลวิไลเจ้ากินกับยังก่อนมื้อเช้านี่
นี่
น่ะ
ล็อกล็อกล็อกอ่าคาราบาว
จักมัน จักมันผู้ใดสอนนั่นยกมือตัวนี้ฮะ
จักนี่แล้วบยกนิ้วกลาง
ขันโยกนิ้วกลางผู้ที่ เอฟ ซี ด่า
<laughs> เจ้าอย่ายกนิ้วกลางเด้อ
วิไล
เออ
วิไลจะได้เฮือนใหม่เลยเด้อเออมีคนอยากเฮ็ดเฮือนให้เจ้าเลยเด้อ
นี่ ป้าจะนานุ่มหมด
ยุงกัด
ยุ่งกัดชกฉันไปหาน้ำใหม่น้ำแม่บ่
ผู้นี้น่ะไปนะแม่บ่เออเฉพาะยุงจังกัด
เกิ
แม่มาแล้วแม่ไปอีกบ่
เจ้าหาเอาน้องแล้ววะบ่
นี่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 ซื้อไข่ไก่นี่แสนเจ็ดแสนแปดสิบพันมาให้เรากินพี่น้องให้เรากินก่อนนี่ไข่ไก่จักร้อยวะอันนี้สามสิบหกสิบเก้าสิบอ่าเก้าสิบร้อยเศร้า
แพงนะไข่ไก่นี่เด้อ
ร้อยห้าสิบหน่วยไข่ไก่ร้อยห้าสิบหน่วยก็สิกินในหลายมื้อแต่พี่ดอกก็มีแน่
อ่านี่ I love you ล็อกอีกแล้วบ่นี่ฮะ
อืมบ่ค่อยซื้อมาให้เราก่อนก็คือว่าให้เรากินก่อนแล้วจังซื้อมาให้อีก
เออ อันนี้มอน
ระหว่างที่เฮ็ดเฮือนเขาบ่มีแนวอยู่แนวกินน่ะนะเห็นแม่เราจมว่าบ่มีแนวกินบ่มีแนวกินนะเขาก็บอกว่าสิเอาแนวกินมาให้เด้อบอกกับเราแต่ว่านนี้แต่ว่าหาก็เอามามื้อนี้
เออ เออ พอแต่ชุพลสามคน พอแล้ว
วิไล
พอแล้ว
พอแล้ว เออ พอแล้วเบิ่งเราดูดูดแบบดู
จะอาบน้ำแล้วบ่ อาบแล้ว
มานั่งใกล้น้องดูเจ้านะ มานั่งพี่นั่งข้างวิไล
จะเบิ่งน้องบ่
ถ้ามานั่งนั่งใกล้วิไลดูเออสามไอ้น้องเจ้านะฮักแพงกันเด้อ
ซื้อหยัง จะซื้อหยัง
ชื่อหยังเกาะ
ซื้อหยัง เออ
ซื้อเหล้าซื้อบ่ฮู้ แม่นบ่
ซื้อเจ้าเด้เออเขาเว้าภาษาลาวบ่ได้
เออเราบอกภาษาเราบ่เป็นแม่นล่ะ
ภาษาลาวบ่เป็น
เออมีเสื้อพอดีอยู่บ่เอาให้เมื่อวานนี่
ซื้อหยังผู้นี่ฮะ
ใช่
นี่
คนนั้นน่ะ นั่นมึงเลย ไอ้นิกซินิก
ซื้อนี่ เอ
ชื่อนิกเออ
อเขาเว้าบ่จักภาษาเฮาเฮาก็ถามบ่ได้แล้วเนาะ
ใส่เสื้อไอเอามาเมื่อวานนี่บ่มีโตพอดีเจ้าบ่ ฮะ คือว่ามีอยู่ไอเหลือกมาหลายโตอยู่ได้เสื้อเมื่อวานนี่
มื้อซืนนี่
มื้อซื่นนี่
ว่านนี้เฮาบ่ได้มา
ให้แม่เลือกเบิ่งใหม่เด้อ เออเดี๋ยวไอจะเอาใหม่ใหม่อีก ซ้ำสองคนเนี่ยเนาะบ่แม่นผู้นี้เอาหมดบ่จักบ่แบ่งอ้ายเลยบ่จักเสื้อนะ
แบ่งเนาะ
แบ่งเด้อแบ่งให้อ้ายนุ่งเด้อ จักจะได้จักโตเสื้อนะ เสื้อเสื้อนี่ ตัวเดียวหั่นแหละ เออเราบ่เข้าใจเราบ่เข้าใจ วิไลเจ้าหันกินแต่นมเนาะบ่ปากบ่ติงแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ เออเด็กน้อยเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็
I love you I love you
I love you ดู
ว้าว
หันทางนี้หันทางนี้ เอ
เอ
อ
อ
I love you เออ สิเฮ็ดแนวใดเนาะบัดนี้เนาะพ่อแม่เพิ่นบ่อยู่บ่
เอาก็สิได้กลับได้ มันฮ้อน
อืม โหแห้งลีเฮือนแล้วเนาะ
ฮ้อนได้
แบบ
สังกะสีเบิ่งนึกว่า
เบิ่งเฮามาเฮาย่างมาเด็กน้อยเขาเจ้าอยู่ในในเฮือนนี่สามคนเนาะนั่งเต็มอยู่ แบบ
ใครแน่เขายังเด็ก
อืม แบบว่าฮ้อนแล้วมันเอาจักสิอยู่จังใด แม่เขาเจ้าก็แบบว่าป้าให้ลูกอยู่เฮือนแล้วก็ไปหาหน่อหมกหน่อไม้เลยเนาะเพราะว่าคันสิเอาลูกไปนำก็มันยากลูกเราน้อย
ยุ่งยุ่งยุ่ง ลูกน้อย
ไงฮ้อนเนาะ
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
ฮ้อนอะไรเลย คอยออกเด้อ Billy เด้อ
เออจะออกไปโลด
จะว่าเอากลับละ
เออ
ป้าเพื่อนเราสิมา
แม่เพิ่นบ่อยู่ วิไล เมื่อนำข่อยบ่ โอ้จะสิเมื่อเอานำข่อย บ่ เอออยากเมื่อนำข่อย
เราทำอะไรก็อื้ออื้อ
อ้าวอ้าวนี่นี่ของเจ้าเด้อนี่เด้อกินให้มันเบิดนี่นี่นี่ กินให้มันเบิดเด้อ
เอาลงก่อนนะ
เออ ลูกเพิ่น ตักก็เพิ่นเว้ากัน กับอ้ายเพิ่น ไกลบ่บอนแม่จะไปหาหากุจิรอเท่า บ่ ไกลบ่บอนแม่จะไปนะ เออ แม่จะเอาหยังไว้ให้เจ้ากินซะ เจ้าต้มเป็นบ่มีนี่กินเป็นบ่มีนี่ วิไล จ้ามี น่ะกินอย่างเดียวไม่จ้าไข่ ไข่ไหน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 ไข่นะจ้าบ่ บ่วิไลจ้าบ่ เออ อืมเบิ่งผลกองเสียป้าจะแม่นหลาย
เอฟซีอากอยยกมือขึ้นเงียบกิ๊บ
เอฟซี
เอฟซีอากอยไม่บอกให้หูจักอากอยแน่ยังยังบ่ได้มีได้อากอยโสด
เบิ่ง เบิ่งเขา เขาเจ้ามาสัมภาษณ์อาก้อยอยู่ลุมพุ่นอิหยังเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยังบ่เว้าอิหยังกันเฮ้อป้าลงลุมป้าวิไลป้าฮ้อนป้าลงไปเฮ็ดตารางป้ามาลงมา
เป็นมนูนะ
ตัวน้อยๆหนึ่งอาเพิ่งกระแพงอาเพิ่งก็อยากอุ้มเพิ่น
ป้ามันหูจักความคือยังนี่
ฮู้จักเด้อสมมุติว่าเฮาย่างมานี่สบายดีแล้วนี่วิไลย่างมานี่เห็นบ่สบายดีวิไลให้อ้ายถือก่อนสบายดีสบายดีหันเด้ฮู้จักความโลดว่าแต่ว่าสบายดีหั่น
น่า
นบแล้วมีการงึกหัวพร้อมได้
เออ
วิไลสบายดีดูสบายดี
สบายดี อย่าแกล้งน้องไอ้สัตว์
เออ
สบายดีไหม
หยอกเล่าให้เฮาหยอกแน่ดีใจนะเพิ่น
พวก ว่าวไทยเขาว่าวไทยก็เป็นมาจากฟิลิป
ได้เฮือนใหม่เลยเด้สิเฮ็ดเฮือนใหม่ให้เฮือนตัวเก่านี่ได้ม้างได้พี่น้องเอ้ยได้ม้างออกเฮือนตัวนี้ม้างออกบ่อนนี่แล้วก็แล้วก็ให้เขาเจ้าอยู่แถวเฮือนนำแถวนี้ก่อนคอนำเขาเจ้าให้อยู่ชั่วคราวแล้วก็ตั้งเฮือนขึ้นให้เพิ่น
จักมือกะว่าเฮ็ดเหือ
จะเลยที่เฮาเฮ็ดเฮือนหลังนั้นก็ประมาณสี่มื้อแล้วสี่มื้อละแต่ว่าที่จริงอะมันถ่าไม้อะดน
ถามไอ้ด้นเออ
ถ่าไม้กับระหว่างที่เฮาแก่ไม้ขึ้นมา
เออ
ซื้อเครื่องซื้อของนะ
คันครบหมดแล้วสบายดอกเนาะ
คันครบไปแล้วเขาจะเฮ็ดบ่เกินสี่มื้อห้ามื้อ
เออ
ตีไว้อาทิตย์หนึ่งเขาจะเฮ็ดเฮือนอาทิตย์หนึ่ง
สร้างกระบาลนี่บ่
สร้างกับแถวบ้านใกล้ๆนี่แหละ
เออวิไล
แต่ว่าแม่เพิ่นบ่อยู่
น้องวิไลสิได้กลับเลยได้บัดนี้เด้อ
แม่เราบ่อยู่เช่นใดวะ
แม่บ่อยู่กับป้าไว้นี่
มีแต่เอาเครื่องมาให้เราเท่านี้เนาะ
จะบอกแม่เจ้าเด้อ
บอก บอกแม่เด้อว่าอันบาวิลีเอาเครื่องมาให้เด้อบอกแม่พร้อมเด้อว่าเขาสิมาเฮ็ดเฮือนให้เด้ออืม
วิไล
ฝากคำฝากคำมันเว้าคำจาไว้นำเพิ่นเนาะเพราะแม่เพิ่นบ่อยู่แม่เราเข้าป่าเข้าดงพุ่นแหละพุ่นทั้งป่าทั้งดงพุ่นแหละไปหาหน่อหมอกหน่อไม้
เราซื้อยังนี่ เราซื้อยัง
ฮู้จักบ่ซื้อข่อยจะฮู้แล้วซื้อแนวใด
ซื้อในใด
Billy สิ Billy บ่จักแล้วว่าโอเปนเขินเลยเด้อบัดนี้เด้อเขินเริ่มเขินแล้วกินนมอิ่มแล้ว <laughs> กินนมอิ่ม
กินนมอิ่มเหลือเกิน
เออเบิ่งนี่ฮะเซ็ตเซ็ตปบไปทางไหนเนาะ
เอฟซีอาก้อย
เอฟ ซี นี่
เอฟซีอาก้อยได้บิลลี่อย่าเห็ดได้
เออ เอฟ ซี เจ้าเนาะเออ
มีแต่เด็กๆเด็กๆติดอาก้อยเลยนะเห็ดตลกแหละติดอาก้อยเด้
เออ เอ อ เออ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 
หาหนูวะ
ไอ้สิเมื่อก็ได้บัดนี้เด้อเห็นบ่เออเครื่องของนะไว้ดีๆอย่าอย่าให้ผู้ใดเด้อเอามาให้เจ้าได้ไข่กับอันไหนเห็นบ่ต้มสู้น้องกินเด้อเห็นบ่เจ้าเป็นอ้ายนะผู้นี้บ่เป็นนายกกนะต้มมี่เป็นบ่ต้มให้น้องกินนะต้มมี่นะ
เป็น
เป็นแล้วอันนี้
มือแต่จานใช้มืออง
ตะดังเป็น
เบิ้งมีแฮมอยู่บ่หรือเป็นตุ๊ดว้ายมีอยู่
<laughs> มันนี่หัว
<laughs> บ้างเจ้าหน้าแม่คือกันเด้อ
วิไล วิไล วิไลคอยเมื่อก่อนเด้อ เมานมเลยวิไลนี่
เมื่อ
<laughs> เมานมเลยจะซ้อยเลยวิไลเอ้ย
สบายดีนะแม่วิไลสิเมื่อเลย
วิไลสิเมื่อเลยสบายดีนะ
ไปดี
นบมือพร้อมสบายดี
นบ
เออเมื่อก่อนเด้อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
จับมือกันเฮาจับมือกัน จับมือกันนี่
เช็คแห้ง
มามามือมือจับมือมา มือมือ จับมือกันเออคอยเมื่อก่อนเด้อ คอยสิเฮ็ดเฮือนให้เด้อ เห็นบ่ ยุ่งกัดหน้าลายเบิด <laughs> เบิ่งหน้าลายเบิดนี่ เออบ่เรากินอิ่มแล้วเราอยากนอนเฮาเบิ่งนี่อาการคนอยากนอนเด้นี่ บ่เราอยากนอนเนี่ยเพิ่งเขาเบิ่งคักนะ แบบเราอยากนอนเราเงานอนยังว่านี่นะ
แดดแดด
เบิ่งน้องเด้อเมื่อก่อนเด้อ เบิ่งน้องเด้อเท่านี้เด้อ แม่บ่อยู่พากันเบิ่งน้องเอาเมื่อก่อนเอาสบายดีนะ
เด็ก
สบายดี
ผู้นี้เด้อสบายดีสบายดีไหมดูผู้นี้บ่เห็น
สบายดี
เออผู้นี้อยากยันย่านผู้นี้ฮะ นั่นเด้ญาติปองนมอีกเด้ฮะ
น้ำขี้ยงวย
อืม
งวย
งวยแปลว่ากิน
กินบ่เบิด
เอาเมื่อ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 ก็เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อเพราะว่าสิเฮ็ดงานให้น้อง โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดี
สบายดีมาหกคนนี้ก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อืม
สุขมันร่ำรวยขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญสาธุอากอย
สาธุ